สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้ ผมจะมาทำอาหารให้ดูฮะ ผมจะมาทำอาหาร ผมจะทำแลมให้ดูครับวันนี้ อุ้ย ผมทำอาหารไม่เป็นนะทุกคน แต่ว่า ผมจะลองทำดู มา มันต้องใส่เนยประมาณเท่าไหร่ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะพอแล้วนะ โอเค เรามาลองดูกัน Alright, let's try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 . Cook. Ooh, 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 I need to season the lamb. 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 <laughs> ทำไมมันเล็กอย่างเงี้ย Nah, that's fine. That's fine. It's fine. I don't need it that big. I don't need it that big. I don't need it that big. อ่ะอู้หอมมากครับทุกคนตอนนี้ไอ้นี่หอมมากอู้ The fuck do I need to do? Oh, it's seasoned. It's already seasoned. It's already seasoned, guys. It's already seasoned. ใส่อีกดีกว่า แม่ผมว่าแน่เลยเพราะมันรกมากเลย It's seasoned. Why am I doing this? เรามาลองนะ ลองดูนะ ผมมันต้องใส่เนยเยอะกว่านี้ ลองดูนะ Ooh! Let's get it. Let's get it. Let's get it. Ooh. Ooh. ผมว่าต้องใส่เนยเยอะกว่านี้ ทำไม่ได้ โอเค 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 ประมาณนี้แล้วนะ Will, shut up, Will. Yeah, let's go. Eddie, let's play Warzone tonight, bro. Ooh, <laughs> let's go. Let's go. Let's go, let's go. อ่าร้อนร้อนร้อนใส่นี้เลยนะ Bro, this is actually looking good. Let's put some rosemary in this bitch. Let's go, let's go. Boom, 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 boom. Let's go. <laughs> Eddie. <laughs> Ooh, this thing is pang. This thing is smelling nice. Smelling good. This is good stuff, bro. See, when I go to uni next year, I'm gonna be living life, bro. Because I know how to cook. Yeah, rosemary. This thing. Rosemary, rosemary, whatever it is. It's like the leaf. It's like the fake version. Ah! Get in. Bro, this is looking peng though. Can't lie. It's looking peng peng. Okay, let me switch my camera back. กินไปมีสิทธิ์ตายนะตอนนี้มันยังแดงอยู่อะหรือไม่เกี่ยว ผมไม่ต้องใส่เนยเยอะกว่านี้ Alright. ไฟสูงสุดแล้วนะ โอ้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  Let's go ใส่อันต่อไป ยังแดงอยู่ โอ้อ่ามันอันนี้ยังอ่ะไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้แดงมากเลย Oh my lord. Put some more of this. ใครมาบ้านผมได้นะครับเดี๋ยวผมทำอาหารให้ครับ <laughs> It's looking good though. It's looking good. It's looking very good. <laughs> มันกระเด็นโดน โอ้ย ได้แล้วนะ โอ้ย เหลืออีกชิ้นหนึ่งครับทุกคน เหลืออีกชิ้นหนึ่ง โอ้ย เช็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวแม่ว่า เดี๋ยวแม่ว่า โอ้ ว้าว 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 ว้าวร้อน ร้อน เขาบอกต้องแตะหูใช่ป่ะ ว้าว โอ๊ย ทำไมมันกระเด็นเยอะขนาดนี้ ต้องทำแบบนี้ซะแล้ว รีบใส่ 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 ให้มันแบบ น้ำมันท่วม you know น้ำมันท่วม you know น้ำมันท่วม you know ได้ ใส่จานทาน รับประทานได้ ผมใส่ชีสดีปะใส่ชีส ใส่ชีส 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 ใส่แค่อันเดียวก่อน ผมจะลองใส่แค่อันเดียวก่อน อันที่เหลือไปนี่ โอ้ยโอ้ยไม่แล้ว ไม่แล้ว ไม่แล้ว <laughs> ไม่แล้ว ใส่ชีสได้ปะ มันจะอร่อยเปล่าอะ โอเค ผมจะลองดูนะ Oh shit โอ้ ไม่ทันแล้ว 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 ชีสละลาย ได้ไหม ได้ไหม ได้ ได้ สำเร็จ สำเร็จทุกคน ผมทำเสร็จแล้ว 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 ต้องเก็บนะ เดี๋ยวแม่ว่า มาทุกคนเรามารับประทานกัน แป๊บนึงนะ Oh shit. Let's go. Let's go. Let's go. ต้องทานกับข้าวปะต้องทานกับข้าวโอเค Final product, final product, final product, final product. How do I turn it around? Oh, let's go. อันนี้นะครับมีชีสนะครับ I put cheese, I applied cheese on this. I'm gonna try to act like I'm like professional. I've applied cheese on this. Mozzarella cheese onto the lamb. I don't know why. Truffle sauce. อีตันโอเคผมจะทานละผมหิวเอาวางไว้ไหนดีอ่ะนี่นี่ดีกว่านี่ดีกว่า Let's go, let's go. ผมจะพูดความจริงนะว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย ความแดงใช้ได้ครับ ความแดงใช้ได้ครับ <laughs> ไม่น่ารับประทานได้อะมันแดงไปเปล่ามันแดงไปเปล่าอู้อร่อย ได้อยู่ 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 อันนี้คือแดงไปแน่เลยอะทุกคนอย่าว่านะครับ ผมทำอาหารไม่เป็น ผมไม่รู้ว่ามันคือแดงไปหรือเปล่า แดงมากแม่ แดงไปใช่ปะ <laughs> แดงไปใช่ไหมมันอร่อยมากเลย One more time, one more time, one more ย่าง <laughs> แล้วเอ้ยไม่ใช่ย่างมันเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้เขาเรียกกันว่าอะไรเดี๋ยว <laughs> เออโอเคโอเคผมรู้แล้วทำไงดี ผมรู้ละ ผมต้องใส่ ก็ อ่านไม่ออกเหมือนกัน ผมต้องใส่อันนี้ให้มันแบบ มันเรียกว่าอะไรอะ คนดูบอกใส่แค่นี้อย่าใส่ดีกว่านะครับ หอมมาก Oh my god อ่ะ I'm gonna make it like medium rare medium rare medium rare นะ กระเด็น medium rare นะ medium rare เพราะตอนนี้มันเริ่มเหนียวแล้วอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะคุณใส่หลายทีอ่ะ ทำไมมันเหนียวแล้วอ่ะ <laughs> ตะกี้เห็นเขามีคนบอกแดงมากแม่เลยต้องมาไอ้นี่อีกทีนึง ไฟอ่อนอ๋อ <laughs> My bad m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 y bad ได้ละได้ละได้ละน่าจะได้แล้วล่ะ ไม่รู้อ่ะได้ไหมอ่ะ น่าจะได้แล้วล่ะ หิวแล้วอ่ะ โอเคแล้วล่ะหิวแล้ว เออจบ กิน อุ้ย โหมันยังมีเลือดอยู่เลยอ่ะเออมันไม่ได้มีเดียมแรร์นี่มันแบบ ดิบ โอเคเรามาเอาน้ำกันนะทุกคน น้ำอะไรดีอ่ะ <coughs> น้ำเปล่าก็ได้อุ๊ยหรือจะจิบไวน์ของคุณพ่อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เป็นไง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ น้ำหกจนได้ เช็ดกันเช็ดกัน นี่นะครับวิธีเช็ด วิธีเช็ดพื้น โอเคจบ Cook it 5 more minutes? No, <laughs> you. โอเค กินครับ รับประทาน ทุกคนผมแอบบอกอะไรบางอย่าง ผมกำลังทำ YouTube Channel ผมล้อเล่น ผมล้อเล่น Alright, let's see. Bruh, it's still red. มันแดงอ่ะ มันแดงอยู่เลยอ่ะ Bruh, it's still red. Why? Is it because I cooked in like... Nah, why is it still red? That's actually not that bad. <laughs> ไม่ทันแล้วครับ ทุกคนบอกให้อบหรือเวฟใช่ปะ <laughs> ไม่ทันละหิว เฮ้ย ทำไมมันสไลด์อ่ะ อยู่ และผมก็กำลังจะปล่อยเพลงเร็วๆนี้ด้วย อีก 10 เพลง You might want to bake it first, then saute it. What the hell is that? You know what that means? Looks good though. Looks good though. A for effort.
เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมโชว์ทุกคนวิธีทำอาหารละ นี่คือวิธีทำแลมนะครับ ทุกคนกลับไปทำง่ายถ้าอยากได้แบบ rare raw raw แบบนี้ <laughs> ไม่ใช่ medium rare เลยนะแบบ raw raw แบบเนี้ย อย่างกับแซลมอน มีคนถามว่าอร่อยป่ะเอาดีๆ <laughs> ไม่อร่อย ตอนนี้ฝืนกินอยู่นะครับ เพราะคุณยังไม่ได้กินอะไรเลย แต่จริงๆก็อร่อยนะ เฮ้ยไลฟ์แค่นี้แหละ ไปละ